สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยแล้วนะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ mazda CX-5 ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามถามมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีในส่วนของสวิตช์นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้เลยอาจจะเราลองเปิดใช้งานกันนะคะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งสายไฟนะคะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ส่วนที่ตำแหน่งด้านหลังค่ะสั่งปิดได้เลยนะคะ จากสวิตช์ด้านหลังนี้ ยังมีในส่วนของตัว safety ความปลอดภัยนะคะนี่เป็นระบบกันหนีบนะคะฝาท้ายไม่ได้กลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะปิดให้ดูอีกครั้งค่ะ ของเราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะ ที่ด้านหลังค่ะแค่กดนะคะแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ สามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะอันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะสามครั้งเท่านั้นเองสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะขาดไปไม่ได้เป็นในส่วนตัว kick sensor นะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางนี้เลย เซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ mazda CX-5 ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลย เดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวค่ะขออนุญาตปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ